ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปงานในเรื่องของการตรวจเช็คสัญญาณการฉีดนะครับของ เครื่อง 4A นะครับ FE นะครับหรือ 5A FE นะครับลำดับที่1นะครับก็คือ off กุญแจ off ไว้ก่อนนะครับ off กุญแจนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปด้านหน้าเครื่องนะครับพักก่อน
ครับ
โอเคครับหลังจากนั้นเราจะ มาถอดปลั๊กหัวฉีดนะครับออกทั้งหมด4หัวด้วยกันนะครับโดยปลด กดที่กิ๊บล็อกนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ1 2นะครับ3นะครับ4โอเคครับหลังจากนั้นเราจะทำการตรวจเช็คว่าเส้นไหนนะครับไฟมานะครับก็คือไฟบวกนะครับบวก12โวลต์นะครับต้องมา1เส้นนะครับเพื่อที่จะมารอนะครับโดยใช้เครื่องมือนะครับของเราที่ทำขึ้นมานะครับเป็นหลอด LED นะครับชุดหลอด LED แล้วก็ชุดสายไฟนะครับแล้วก็ เข็มนะครับอันนี้เป็นเข็มกระทงนะครับซึ่งหาง่ายนะครับงบประมาณ หลัก10นะครับหลัก10บาทถึง20บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเช็คก่อนนะครับว่าตัวไหนนะครับ มารอนะครับไฟมารอโดยที่เรา เช็คดูก่อนนะครับสายสีแดงนะครับสายสีแดงเพราะหลอด LED นะครับกระแสไฟจะวิ่งจากขั้วบวกบวกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นเราเปิด สวิตช์ on นะครับเพื่อจะเช็คไฟมานะครับ1เส้นนะครับ อีกเส้นที่เหลือนะครับเป็นเส้นสัญญาณนะครับที่เข้ากล่องนะครับมาจากกล่องนะครับECU นะครับโอเคครับเปิด โอเคครับ โอเคครับหลังจากที่เราเปิดสวิตช์ on แล้วนะครับก็คือ ไฟ 12 โวลต์นะครับจะมาจาก รีเลย์ EFI นะครับหรือบางรุ่นนะครับจะ มาจากสวิตช์ IG โดยตรงนะครับเราเช็ค1เส้นนะครับต้องมารอแหละ1เส้นนะครับ เส้นนี้ใช่ไหม นะครับ โอเคนะครับ1เส้นนะครับไฟมารอแล้ว สูบที่1สูบที่2นะครับ สูบที่2ไฟมารอนะครับ ถ้าเราเช็คอีก1เส้นนะครับจะไม่มีไฟ นะครับอันนี้เป็นเส้นสัญญาณมาจากกล่องนะครับไปลงกาวที่กล่อง เส้นที่2นะครับ สูบ3นะครับ ไฟมารอนะครับสูบ4จิ้มลงไปเลยนะครับมีอยู่2ขั้วนะครับสูบ4โอเคครับมาครบทุกเส้นนะครับหลังจากนั้นเราเช็ค หา สัญญาณนะครับการฉีดว่าจะมีสัญญาณการฉีดไหมนะครับโดยเอาเส้นสีแดงนะครับเส้นนี้ นะครับจิ้มกับ ขั้วนะครับที่มีไฟเส้นที่มีไฟหรือนะครับ ดำคาดเหลืองนะครับตรงนี้ สูบที่1นะครับอีกเส้นสีดำนะครับจิ้มที่ขั้วสัญญาณนะครับที่ไปสัญญาณยัง กล่องนะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวที่2เหมือนกันครับผมจิ้มสูบที่4ไฟมารอนะครับแล้วก็รอจริงไหมเราก็เช็คดู ไฟมารอนะครับอีกหนึ่งเส้นจิ้มเข้า เส้นสัญญาณนะครับ ปั๊บ โอเคครับ หลังจากนั้น เราจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ เพื่อที่จะดูว่าสัญญาณแต่ละ สูบมาไหมนะครับ เอา1กับ4ก่อนนะครับ เอา1 4โอเคครับ เดี๋ยวเราทำการสตาร์ทนะครับ เครื่องยนต์ครับเดี๋ยวเราลงมาดูเส้น มาดูสัญญาณจาก LED เลยนะครับ ที่เราต่อไว้ สตาร์ทนะครับ มาเห็นไหมครับ1 4มาครับ 1 4 3ครับ เส้นที่2นะครับ สูบ2กับสูบ3นะครับจิ้มเข้าไป อย่างนี้นะครับ เข้าไปอย่างนี้ปั๊บ เหมือนกันครับดึงออก นะครับ สีแดงจิ้มเส้นไฟ นะครับ สีดำนะครับจิ้มเส้น สัญญาณเข้ากล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สูบ ที่3 2กับ3โอเคครับ สตาร์ทครับ ครับ มาทั้งหมดนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรา สตาร์ทนะครับเช็คแล้วนะครับ ทั้ง4หัวนะครับ สัญญาณมาครบทุกหัวนะครับ เราก็ทำการ off เครื่องยนต์นะครับ จากนั้นเราก็ ใส่ นะครับปลั๊กหัวฉีดกลับคืน นะครับ ใส่ปลั๊กหัวฉีดกลับคืนนะครับ1 3 1 2 3 4นะครับ ใส่กลับคืนได้เลยนะครับ โอเค เราเช็คแล้วว่าสัญญาณหัวฉีดมาแล้วนะครับ ถ้ารถไม่ติดนะครับ เราก็ ลำดับต่อไปเราก็ไปเช็คไฟนะครับ แน่นอนนะครับ สัญญาณหัวฉีดมาแล้ว การฉีดน้ำมันต้องมี นะครับ